กินไม่อิ่มหรอก
ยังไงบอกจะมีส้มตำอ่ะ
ไป
ข้างบนมีใครอยู่มั่ง
อิ่มอิ่ม อิ่มแล้วจริง
ตามมาให้หมด
อ่ะไป เอา
เออเอากินเลย
ทานเลยนะครับ
เอา
เฮ้ยเป็นไง
ลุยลุยลุย
ลุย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 เลย
กินก่อนนะมันก็ได้
ลุยลุยลุย
นั่นเหมือนกัน
ลุยก่อนเดี๋ยว
หิว
เลยนะ
นี่ก่อน ลุยลุยเดี๋ยว อยากกิน
อืม บายบาย บาย
ไปไปนั่งกินเนี่ยไป ทำไมไปไปนั่งกินมา ไอ้นั่นเอาออฟนกไปไหนอ่ะ
เออแบ่งให้พี่โนไปชุด
เออแบกมาแล้ว
อ่าพี่ยุชุดแบบที่ไปทำงานอ่ะ
แล้วใครอยู่ใครอยู่ข้างบนเนี่ยหมดแล้วไอ้จานจานตรงจานต้อไปไหนหมดวะ
เออกันก็
ไปเรียกจานต้อไปไหน แหมกินกันร้อนกินกิน
เนี่ยเฮ้ยขอขยะเก็บขยะอยู่
เก็บขยะที่ไหน
อืม
อยู่ข้างล่างข้างบน
ด้านหลังเลย
ใช่เหรอ
เออ
อืมเอา
จักรยานมีเปล่าวะเนี่ย กูเก็บผ้าที่เจอแล้วกูกินไม่รอเขาเลย
อืมอร่อยมาก
เอาเลยเข้ามุมนี้แล้วกัน
อืม
อ่ะ
ดึงมาเลยดึงมา
อืม
อะไรครับผมนั่งเลยครับ
อืม อืม
โอเคพี่
อืม อืม แล้วมึงอะปาล์ม
ตามได้ส้มตำยังอ่ะ
ได้แล้วครับ
ได้แล้วใช่ไหม
ครับผม
อ๋อ
ฮัลโหลแม่ อะไรวะ อืม ฮัลโหลแม่
พี่ต่ายขอโทษหน่อยพี่ต่าย
เฮ้ย
ส้มตำอร่อยมากเลย
ครับ
อืม
แล้วจ่ายเลยแม่เอาโทรมา
กล้องมานี่ ให้เอากล้องมาให้เปิดเปิดทางให้กล้องกินหน่อย
ฮัลโหลแม่
กล้องมานั่ง
อืม
ไอ้จายเอาเอากล้องมานั่งกิน
มึงเปิดเสียงยัง
กล้องเข้าไป ไอ้คนที่รู้เรื่องรู้ไม่รู้เรื่องเปิดให้ทางคนที่ไม่รู้เรื่องกล้องเข้าไปนั่ง นั่งนั่งจ่ายตักให้ให้กล้องด้วยแบบกล้องเข้าไป
เออ เออ
เอาถ้วยไหม ขอถ้วยไหม
โอเค
อ๋อ
ไปตักกล้องตักให้เทให้กล้องด้วยย่างมาต่างหากให้น้องมันกินด้วยมันไม่ค่อยได้กินเอามาใกล้ๆเดี๋ยวไป
แม่
อ่า
ตามจานต้อมา
เอ๊ะเล็กไม่ดิ
อืม
เอาคนเนี้ยมันกินประคองรอด้วย
โอ้ เฮ้ยแม่โทรมาทำไงด้วย
อืม อืม
ช่วยหน่อยมั้ง อุ้ย
ช่วยเหรอ
ก้มอ่ะ เล็กมัวมัว เป็นศูนย์
แม่โทรมาเนี่ยแล้วใครวะเนี่ยเบอร์เนี่ย
ศูนย์ลงมาห้าวางดิ
ฮะ
วาง
เหรอ เบอร์ใครไม่รู้เนี่ย รู้จัก
อืม กองกินแล้วส้มตำ เอ้ยกูมาเอาเลย
ครับ
อย่างมา
มาพี่วัน
เอาเลยครับเอาเลยครับเดี๋ยวผมจะออกไปข้างนอกแป๊บเดียว
เดี๋ยวไปกินก่อนนะ
ครับครับเอาเลยครับ
กลับสักหน่อยนะเอา เอาส้มตำหน่อยอ่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
แม่กินสักหน่อยอ่ะ
ครับครับครับ <laughs> โอ้ส้มตำอร่อยมากเลยเนี่ย
ยังไม่ได้กิน
อืม
อืม
อร่อยมากเลย
อ่าไป
อืม อร่อยครับขอบคุณครับ
อืม
อืม เดี๋ยวพี่เคยพาผมไปข้างนอกผมออกไปข้างนอกเดียว
อ่ามาแบ่งกัน
ครับ
พี่เอี้ยง มาดิ
เอากินเพิ่งไปกินข้าวมาเพิ่งให้พี่เปียกให้พี่เปียก
เหรอ
อืมอร่อยมาก
ให้ตังค์มาสี่สิบเป็นไปซื้อข้าวกินมาแล้วครับ
อืม
ด้านหลังนี่
รอมาเลย
ไปพี่ต้อมายัง ไปพี่ต้อมาโอ้มาแล้วพี่ต้อ
อร่อยมากเลยเนี่ย
ฮะ อิ่มแล้วเหรอไก่สักชิ้นเนี่ย ไก่สักชิ้นพี่ต้อ เอา เอาไก่ก่อนนะ อืมอันนี้มีอีกวงหนึ่งนะมีอีกวงหนึ่งวงคนทำงานพี่ยุพี่โน้ต พี่เอโจ๊ก อยู่ อ่าอยู่ตรงอยู่
อยู่สวนพริก
อยู่ตรงสวนพริกแบ่งไปให้แล้วนะครับหนึ่งชุด
แล้วเขาก็ไก่เล็ก
หาข้าวเหนียวได้เท่านี้ข้าวเหนียวหมดตลาดแล้ว เดี๋ยวคนที่กินตรงเนี้ย เดี๋ยวพอกินเสร็จเดี๋ยวร้องเพลง Happy Birthday ให้ลิสาหน่อยโอเคไหม
ครับโอเคครับ ฮะ ไปไหนไม่ได้ไปเนี่ยเดี๋ยว
โอ้ แบงค์ไม่กินอ่ะ
เดี๋ยวกินก่อน ตามมายังพี่วันมายังเอาพี่วันอยู่ไหน
มาแล้วมาแล้วกินแล้ว
พี่วันไม่กินอ่ะ มาดิ
เหมือนอะไง
กล้องกล้องเออกล้อง
อืม รู้หลังกินไหม
สวัสดีนะจ๊ะ เป็นใจที่มึงอ่ะ คุณใครรู้ไหม อะไรอ่ะ อะไรครับ ขอบคุณครับกำลังใจ
เอาเรื่อง
คนที่ทำงานแบ่งไว้ให้แล้วครับใช่ครับ
หมอปลาช่วย ขอบคุณนะครับ
มีสองวง
ขอบคุณนะครับ
ลอยลอย บาลาดมั้ง
วงโน้นมีส้มตำน้ำตกแล้วก็ไก่หนึ่งตัวให้ไปแล้ว
ใช่เหรอ
แล้วก็ข้าวเหนียว
ซัดกันเร็วจัง
อืม
แหม
ต่อกัน
คุณ
ใส่กัน
อืม
ฮะ
ไหนเรื่อง
ใส่ไม่ต้องละ
เด็กแล้วแล้วแย่แล้ว
อืม
ให้กล้องจริงอ่ะ
ปาล์ม คุณปาล์มคุณปาล์ม อืมนั่งเลยสัตว์โอ้โหนู่น
อะไรวะจอร์จจอร์จเพื่อน
อืม
กูโดนทัวร์ลงสงสัยต้องเลิกคบมึงละ
เบนขอข้าวเหนียวหน่อยดิ
เฮ้ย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 ส่งกำลังใจให้เพื่อนข้าหน่อยเด้
ข้าวข้าวเหนียวนี่หมดขอนิดนึง หิว
ไอ้ชูสองนิ้วให้จอร์จหน่อยเด้จอร์จชูสองนิ้วให้จอร์จหน่อยจอร์จลังจอร์จเพื่อนผมเออ
อืม
จอร์จตู้ตู้เว้ยจอร์จฝั่งนี้ก็ครับเอาเลยครับพี่
พี่ป้อมมากินนะ เอาดิ
ปล่อยปล่อยผ่านครับผมปล่อยผ่านผมไม่สนใจหรอกอืม ใช่ ทุกอย่างรู้รู้รู้อะไรเป็นอะไรกันได้เนี่ยอยู่กันแบบนี้พี่น้องกันใช่
หนูบายหนูบาย
ไว้ อันนี้มากินหน่อยละนี่นะ
ฮะ
ไว้
เดินมากินไม่ค่อยกินนะโอ้พี่เอ๋
ค่อยกินอ่ะไว้อ่ะ
หืม
ฮะ
มันเป็นอย่างนี้อ่ะ
หกหมด ผมไม่รู้ว่าคุณเนี่ยแต่คุณเนี่ยต้องเป็นคนเอามาเช็ดนะคุณเนี่ย
ครับ
พี่
ใครอ่ะ
พี่กินข้าวกะเพราป่ะ
มีกะเพราไหน
เอาเลยยี่สิบบาท
เอาไปนี่ไงมีกะเพราอยู่นี่มากินนี่
ผมไม่เอาผมผมจะมาให้พี่
ฮะ ไม่ให้ไม่มีผมไม่เอา นี่คุณกินกะเพรานี่ผมไม่มีตังค์นี่ ไม่เอาคุณไม่เอาไปซื้ออะไร
อยู่ตรงไหน
เดี๋ยวค่อยซื้อเดี๋ยวผมซื้อมาให้
เฮ้ยพี่ป๊อปนะ
พี่บ๊อบพี่บ๊อบ
ไอ้ก่อนวางหยิบถ้วยมาให้พี่หน่อย
ครับน้อง
ถ้วยว่างอ่า
น้อง น้องชู เละน้องชูเละนะครับขอบคุณนะครับชูเละ
เรื่องนี้เป็น
หนูไม่ยอมกิน
อ่า
ดูแล้ว
อ่ะอิ่มแล้วเนี่ยของหวาน
ยัง เห็นหนูยัง เห็นหนูยัง
อ่ะ
หนูไม่ยอมกิน
อยู่เลยอ่ะ ไอ้ไอ้ตรงหน้าเราตำอะไรหอยดองเหรอ
ลอง
เหรอ
อืม
ตำหอยดอง
ครับ
อืม
เนี้ยข้าวเที่ยงต้องอิ่มละ
ข้าวจ้ำหอยดองอร่อยนะก่อนนะ
เฮ้ยใครไม่อิ่มต้องใครเห็นวันนี้โรงเลี้ยงมีส้มตำอีกนะเนี่ย
เดี๋ยวนะ
เออโรงเลี้ยงทำส้มตำหม้อมาเริ่มเนี่ย
อืม
กินได้
เอ้าทำไมวงเล็กจังอ่ะอยากเพลงข้างหลัง
เนี่ย
ไปอย่าเปิดเพลงลูก
เอาเนี่ยมา
เอาอะไร แม่เอาเนี่ยเออ เผ็ด
ไม่พอ
อืม อร่อยนะพี่เอ๋
อร่อยป่ะเห็นไหมบอกผมบอกแล้วเจ้านี่อร่อยหน้าวัดบ้านลาดใช่ป่ะ
อืม ไม่ใช่
เอ้า ไม่ใช่จริงอ่ะ
อืม
แหมคุณก็
หน้าโรงพยาบาล
ฮะ
หน้าโรงพยาบาลไม่ใช่หน้าวัด
เออหน้าหน้าหน้าโรงพยาบาล
เป็ดไม่ได้กินแล้ว เดี๋ยวกินเดี๋ยวพี่กินอิ่มๆเดี๋ยวพี่กิน อืม
คุณนิสาใช่ไหม
ลิสา
เดี๋ยวพรุ่งนี้ต่อด้วย หนูไอ้เนี่ย
หมูสะเต๊ะ
หมูสะเต๊ะพันไม้
ไปก่อนพี่ขอคำหนึ่ง อืมโอ้โหโอ้โห
แต่แตงโม
ฮะ กินข้าวมาแล้วเดี๋ยว
อืม อืมตบท้ายด้วยของหวานด้วยนะผลไม้พร้อม
ดีค่ะดีนะครับสวัสดีนะครับ N U C S นี่อ่านมาแล้วไหนอ่ะ
อืม
N I C E ไหนสวยงามอ่ะ N I G H E อ่ะไหนกลางคืน มีสองไหน
มา
อืมโลกนี้มีอะไรสนใจเยอะเพราะผมสวดมนต์ทั้งคืน
นั่นเองไม่มีเหตุผล
นุชค่ะเอ้า
ฮะ
อ่านภาษา